ตอนนี้นะครับแอดมายืนอยู่ที่บริเวณย่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ที่ประแจหมายเลขสิบนะครับ จุดที่ สับทางให้กับขบวน สองห้าเก้านะครับวันนี้ทำขบวนโดยปู่ GEK นะครับกำลังจะมาเข้าจอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ สำหรับปู่ GEK นะครับ เข้าประจำการในประเทศไทยนะครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดถึงสองพันห้าร้อยเก้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สามหมื่นแปดพัน ซีซีนะครับ เครื่องยนต์แบบคัมมิน เค ที สามแปด แอล นะครับ สิบสองสูบนะครับเป็นแบบสองเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ละหกร้อยหกสิบแรงม้านะครับสองเครื่องยนต์ก็เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะครับ แรงม้านะครับที่รอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาทีนะครับ น้ำหนักขณะจอดอยู่นิ่งๆเนี่ยไอ้เจ้าปู่ GEK เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ จุดหนึ่งเจ็ดแปด ตันนะครับ เมื่อจอดอยู่นิ่งๆนะครับแต่เมื่อทำขบวนนะครับน้ำหนักจะ อยู่ที่เจ็ดสิบห้าตันเลยทีเดียวนะฮะขณะทำขบวนแล้วแรงกดไปที่เพลาล้อนะครับอยู่ที่ สิบสองจุด ห้า ตันนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังจอด ที่ชุมทางหนองปลาดุกแล้วนะครับ ความจุของถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ สามพันห้าร้อย ลิตรนะครับ ทำความเร็วสูงสุดเลยนะครับได้หนึ่งร้อยสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนั้นสนสงนราคาอยู่ที่ สี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่น สามร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับที่ไทยสั่งเข้ามานะครับในสมัยปีพศ สองพันห้าร้อยเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเก้า จำนวน ห้าสิบ คันนะครับ นี่นะฮะกำลังจะเคลื่อนตัวออกจาก ชุมทางหนองปลาดุกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเข้าประแจที่หมายเลขสิบนะครับเข้าทางประธานนะครับ ออกจากทางประธานนะครับเข้า สายน้ำตกนะครับไปกาญจนบุรีนะครับ ตัดบัญชีไปแล้วห้าคันนะครับได้แก่หมายเลขสี่ศูนย์ศูนย์สามนะครับไฟไหม้นะครับขณะทำขบวนสินค้าทางภาคเหนือครับ สี่ สี่ศูนย์สามสองนะครับตกรางนะครับเนื่องจากการกระทำของผู้ก่อความไม่สงบนะครับที่ยะลานะครับ สี่ศูนย์สามห้านะครับชนกับขบวนด่วนพิเศษที่ สามหนึ่งทับสี่หนึ่ง นะครับ สามเก้าทับสี่หนึ่ง นะครับกรุงเทพสุราษฎร์ธานี นี่นะครับ ปู่กำลังจะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวปู่จะเลี้ยวขวาสุดนะครับ ออกจากทางประธานนะครับ เพื่อเข้าสู่รถไฟสายตะวันตกนะครับ ปู่กำลังจะมาแล้วนะครับ พอขอรอนะครับกำลังชะลอขบวนนะฮะช้าลงนะครับ นี่นะฮะออกขวาสุดนะครับ ประแจหมายเลขสิบนะครับ ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่นะครับ เจ้าที่ประแจดึงประแจกลับไปที่ทางประธานเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับสำหรับขบวนธรรมดาที่สองห้าเก้านะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ